สวัสดีครับ NK Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เขต ราชบูรณะนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ช่วงประมาณ ห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นตอนนี้นะครับ วันเสาร์ หนักนะครับเนี่ย มาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงตกตกหยุดนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ ท้องฟ้าปิดหมดนะครับ บรรยากาศฝนตกในกรุงเทพนะครับได้ มีโอกาสได้เข้ามากรุงเทพนะครับก็จะได้ บันทึกความทรงจำตรงนี้นะครับมาฝาก ท่านผู้ชม NK Thailand นะครับ ย่านที่ผมอยู่เป็นเป็นย่านที่พักอาศัยนะครับ ย่านถนนประชาอุทิศนะครับ ถ้ามองตรงๆ ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่ของกสิกรไทยตรงสะพานแขวนแต่ว่าตอนนี้ ฝนมัน มองไม่เห็นแล้วนะครับตึกกสิกรไทยนะครับ ตรงสะพานแขวนก็มีแต่ ฝนนะครับเมฆฝนที่ปกคลุมมองไม่เห็นแล้วนะครับตึก เห็นแต่ระยะใกล้ๆนะครับสำหรับบ้านเรือน ในโซนนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้ ตึกฟ้าๆน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ โอ้หนักนะครับเนี่ย ดูฝนตกในกรุงเทพกัน โอ้มาเรื่อยๆหนักครับหนัก ลมแรงนะครับมีลมด้วย คงจะได้มุมเดียวนะครับเพราะว่าบ้านเป็นตึกนะครับได้ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศฝนตกที่กรุงเทพนะครับแล้วพบกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ NK Thailand ด้วยนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ